สวัสดีครับ สวัสดีครับอยู่ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ วันนี้พามา ชม หน้างาน นะครับเป็นงาน เคลียร์ริ่ง นะครับ รั้ว กำแพงวัดนะครับเป็นกำแพงวัด อยู่ใน ตัวเมืองมหาสารคามนะครับ กำแพงวัด ป่าประชาบำรุงนะครับอำเภอเมืองมหาสารคาม กำแพง พังครับ นะครับ อ่าก็ เป็นกับ สีเฮ็ดใหม่นะครับจะทำกำแพงใหม่แล้วก็ ปรับพื้นที่นะครับไม่ ก็กราบขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับนี่เฮียคนอยู่กับ หลวงพ่อนี่นะครับผม กราบขอบพระคุณเฮียเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ เรียกใช้บริการนะครับทีมงาน ผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคามนะครับ นี่เศษปูนโอ้เหล็กไหม ทูโบเหล็ก เอาสิจังสิเอาว่าอะไรเดี๋ยวครับ บ่ สิลงทุนซื้อครีมอีกที <laughs> นะครับก็ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับขอบพระคุณ ท่านไอเฮีย นะครับที่เรียกใช้บริการทีมงานผมเอ็มมอเตอร์มหาสารคาม นะครับได้มีโอกาสมา รับใช้ท่านครับ ฝากไว้ไม่ได้ก็แล้วกันครับนะครับผู้ใดที่ สนใจนะครับอยากเช่าเหมาเครื่องจักร นะครับหรือว่า ปรึกษาถมที่นะครับ ราคาเป็นกันเองครับผม ยินดีให้ บริการนะครับผมกับทุกๆท่านเลยนะครับ ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะครับ โอ้นี่เล็ก เล็กหน่อยเอาเล็กได้เล็กบักหลายเลยหมานอยู่ตัวนี่ไหม อันจังสี่เฮ็ดยังไงบ่เนี่ย เนี่ยโอโลอยู่นี่ ตัดออกบ่ เอาไปสั่งใช้กันเลยเนี่ย นี่ไหมนี่ไหม โอ้ตัดเอา ระวังเนอะนี่ล้อยางรถ หาเดา เหนียวมันนะ
เด็กละ
แต่
ดึงขึ้นเลยนะบอกไว้ย่างเก็บ
พูดสบายครับอ้ายนี่ สบายไว้เพิ่นว่ามื้อนี้ ผมมีงานรถไถครับรถไถแล้วแล้ว รอ ทีมงานแล้ว ตั้งที่ไปโรงงานดินต่อครับ นะครับ
จากนี้เป็นตะเลียศูนย์
<laughs> กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะไม่ยังไง เขาตาเบิดแล้ว นะครับ ที่ ให้ความหักความเมตตานะครับความไว้วางใจ ผมมีมอเตอร์มาแล้วครับบอกทีมงานนะครับได้มีโอกาสเข้ามา รับใช้ท่านครับฝาก ไว้ด้วยแล้วกันครับศูนย์แปดสามสี่ห้าสี่สี่ห้าหกห้าครับบ่ว่าจะเป็น เสาเมาเครื่องจักรหรือว่าขุดสาทมทีหรือว่าที่เป็น รถเทรลเลอร์นะครับ ถ้าใคร ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเป็นรถ ประกอบนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ บ่ว่าจะเป็นหกล้อแปดล้อสิบล้อ สิบสองล้อนะครับฝากไปเริ่มในกันแล้วกันนะโอ้มาแล้วไอ้นี่ อ่าอย่าเห็นแห้งในหล่าของมันนี่มันจะออก มั่งออกเบิดนี่จะดึงแห้งเลยเด้อ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ